และนี่คือ Japanese Podcast กับ Notto Sensei EP 3 เก่งภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยการฟังและเทคนิค Shadowing การพูดตามและเก็บศัพท์เล็กผสมน้อยนะครับทำให้คลังศัพท์ของเรานั้นเพิ่มขึ้นเราก็จะเก่งภาษาญี่ปุ่นได้นะครับมินาซังโดโมคอนนิจิวะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับวันนี้จะมาเรื่องใกล้ๆตัวบ้างในสิ่งที่เราชอบนะครับ何が好きですかก็จะเป็นสิ่งที่เรากินแล้วก็ดื่มนะครับあなたはいつも朝ごはんを食べますかปกติเรากินข้าวเช้าหรือเปล่านะครับ食べ物は何が好きですか飲み物は何が好きですかชอบทานอะไรนะครับแล้วก็ชอบดื่มอะไรมีของกินแล้วก็ เครื่องดื่มนะครับบทนี้เราจะได้เรียนทั้งหมดนะฮะบอกความชอบของเราด้วย เริ่มต้นที่การกินและดื่มก่อนนะครับ verb ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะอยู่หลังสุดของประโยคนะครับภาษาไทยจะเป็นประธาน ฉันกินข้าวแบบนี้ใช่ไหม ภาษาญี่ปุ่นนะครับกินจะอยู่หลังสุดเอาข้าวขึ้นมาก่อนเพราะฉะนั้นเราจะเรียนคำนามก่อนนะครับ อันดับแรกก็คือโกฮัง โกฮัง หลายคนถามว่านี่ชื่อลูกโงกุลหรือเปล่านะครับก็เป็นชื่อเดียวกันนั่นแหละนะครับในหนังในการ์ตูนนะครับมังกะหรืออนิเมะเรื่อง Dragon Ball เนี่ย มันจะมีหลายตัวนะครับที่เป็นชื่อผักผลไม้ อย่างโกฮังก็เป็นข้าวใช่ไหมเบจิต้านะครับก็มาจาก vegetable เบจิต้านะครับผัก แล้วก็คาคาลอตก็มาจากแครอทแบบนี้นะครับโกฮังข้าว basic เลยนะฮะข้าวโกฮังโอทาเบมัสทาเบมัสคือกิน โอเป็นตัวช่วยนะครับที่ใส่อยู่ระหว่างคำนามกับ verb โกฮังโอทาเบมัสโกฮังโอทาเบมัส มี verb ก็ต้องมีตัวช่วยนะครับในภาษาญี่ปุ่นโกฮัง ทีนี้เราจะใส่ข้าวเช้ากลางวันเย็นใช่ไหมเมื่อกี้มีอาซาโกฮังไปแล้วนะครับอาซาเช้าเรารู้จักอาซาฮีใช่ไหมอาซาฮีบีดูอาซาฮีแปลว่าดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะครับ ที่ญี่ปุ่นก็จะมีคำว่าอาซาฮีเยอะอาซาฮีชิมบุนนะครับอาซาฮีเทเรบิแล้วก็อาซาฮีบีดูทั้งเบียร์นะครับรายการทีวีหนังสือพิมพ์อาซาฮีเพราะมันดูรุ่งโรจน์ไงอาซานะครับเช้า อาซาโกฮังนะครับฮิรุโกฮัง กลางวันนะครับข้าวกลางวัน บัง บังโกฮัง บังเราก็จะคุ้นเคยกันดีกับการทักทายคอมบังวะใช่ไหมครับคอมบังแปลว่าเย็นนี้ตัวคอนเนี่ยแปลว่านี้นะครับหรือตอนนี้นั่นแหละคอมบังวะ สวัสดีตอนเย็นนี้เย็นนี้เธอจะทำอะไรเป็นการเริ่มการสนทนาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นบังแปลว่าเย็นนะครับจำว่า เมฆก็ค่อยๆมาบังดวงอาทิตย์ มันก็จะเย็นแล้วนะครับอาซะฮิรุบังอาซะฮิรุบัง อาซะฮิรุบังพูดตามครับอาซะฮิรุบังอาซะฮิรุบังเอาไปแค่นี้ก่อนนะฮะเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นอาซะฮิรุบังอาซะฮิรุบังทีนี้ก็เอาไปใส่กับคำว่าโกหังนะครับอาซาโกหังข้าวเช้าข้าวกลางวันก็เป็น ฮิรุโกหังเก่งมากนะครับข้าวเย็น บังโกหังโมอิจิโดไฮอาซาโกหัง ฮิรุโกหัง บังโกหัง บังโกหังกินข้าวเย็นครับบังโกหังโอ ทาเบมัส เรา matching กันแบบนี้นะครับกินแล้วก็กินอะไรได้บ้างแน่นอนก็ต้องกินข้าวเนาะต่อไปนะครับสิ่งที่เรากินได้ก็คือปัง ปังมาจากขนมปังนั่นเองเห็นไหมภาษาไทยก็มีที่มาคล้ายๆกันกับญี่ปุ่นนะฮะญี่ปุ่นก็เอามาจากที่อื่นอีกทีหนึ่งปังนะครับ ขนมปังมีอะไรอีกทามาโกะ ทามาโกะ เมื่อก่อนนะฮะยุค 90 ก็จะเล่นทามากอจิใช่ไหมทามะแปลว่าอะไรกลมๆนะครับทามาโกะก็คือไข่นะครับทามาโกะทามาโกะทาเบมัส คือภาษาญี่ปุ่นนะครับกินกับดื่มเนี่ยจะแยกกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราบอกว่ากินขนมปังกับกาแฟ เราก็ต้องแยก verb กัน คือถ้าไม่แยกก็ปิด です ไปเลยเป็นคำนามไปเลยนะครับอย่างเช่นปังโตโคฮีเดส โคฮีก็คือกาแฟใช่ไหม ก็ไม่ต้องใส่ verb แต่ถ้าเราจะใส่คำว่ากินแล้วก็ดื่มนะครับกับของดื่มเครื่องดื่มเนี่ยก็ต้องแยกกัน กลับมาที่ทามาโกะของเรานะครับทามาโกะทาเบมัส ทีนี้ไม่กินบ้างได้ไหมอ่ะ อย่างเช่นยาไซนะครับเด็กไม่ชอบกินก็อย่าใส่ยาไซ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 ก็คืออะไรเด็กไม่ชอบกินอะไร ผักนะครับไม่กินยาไซโอ ทาเบมาเซน ทาเบมาเซน ลงท้ายด้วยเซนเซนทั้งหลายใช่ไหมครับก็จะเป็นรูปปฏิเสธนะครับเซนเซนในในเนี่ยนะฮะ ยาไซโอทาเบมาเซน คุดาโมโนะล่ะ คุดาโมโนะ โมโน โมโนแปลว่าของนะครับคุดาก็คือผลที่มันออกมาเป็นผลไม้นั่นเองคุดาโมโนะคุดาโมโนะทาเบมัส ซาคานะ ซาคานะ ปลานะครับ ซาคานะโอทาเบมัสอันนี้ต้องกินนะฮะ จะกินอะไรนะฮะกินอะไร อะไรว่าไงนะฮะ นันที่เราเรียนไปใช่ไหมครับ นันเนี่ยจะปิดด้วย des นะครับนันเดสกะอันดับแรกเนาะแต่ถ้าใช้กับตัวช่วยโอนะครับให้อ่านว่านันนี่ มันแปลว่าอะไรเหมือนกันนันนี่โอนะครับนันนี่โอทาเบมัสกะ นันนี่โอทาเบมัสกะ อันดับแรกเอาแบบนี้นะฮะจำแบบนี้ก่อนนันนี่โอทาเบมัสกะ เวลาคุยกับเพื่อนนะฮะ นันนี่อะไร แทนที่จะถามว่านันเดสกะอะไรหรอนะครับก็จะดูสุภาพไป เมื่อกี้เรียกอะไรนันนี่ นันนี่นะครับ นันอยู่ทาเบมัสกะกินอะไร กินปังนะครับ ขนมปัง ปังโอทาเบมัส ต่อไปเราเปลี่ยนคำว่ากินนะครับ เป็นคำว่าดื่มบ้าง โนมิมัส โนมิมัส ให้จำว่านนมันนะฮะ นน นนดื่มนะฮะ โนมิมัส โนมิมัส ดื่ม มีอะไรบ้าง อันดับแรกเลย มิซึ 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 ซึเต็นๆนะครับ ตัว Z นะฮะ มิซึ มิซึโอโนมิมัส อันนี้ก็น้ำเปล่านะครับ โคฮีที่เซบอกเมื่อกี้ coffee ใช่ไหม ความจริงมาจากภาษาฮอลแลนด์นะครับ โคฮี โคฮี เสียงยาวหมดเลยนะครับ โคฮีโอโนมิมัส มิซึ โคฮี มีอะไรอีก ไวน์ได้ไหม ไวน์ ไวน์ อันนี้ก็ทับศัพท์ บีรู อันนี้ต้องเป็นเสียงยาวนะครับ บีรูโอโนมิมัส ทั้ง ไวน์ ทั้ง บีรู เป็นโอซาเกะนะครับ โอซาเกะโอโนมิมัส ต้องอายุเท่าไหร่ ฮาตาจิเดส ฮาตาจิเดส จำได้เปล่า EP ที่แล้วนะครับ ก็คืออายุ 20 นะครับ ถึงจะซื้อ ไวน์ ได้ แล้วก็ บีรู ได้ ถ้าไปคอนบินินะครับ หรือเซบุงอิเรบุง เขาก็จะมีให้กดยืนยันว่าเราอายุ 20 แล้วนะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เช็คอย่างอื่นนะครับ แค่ให้กดให้เรายอมรับ แล้วก็เป็นผักภาระนะครับ ว่าเรายอมรับว่าเรา 20 แล้วอย่างนี้นะครับ เขาก็จะไม่สนใจเราละ ต่อไปนะครับ ก็จะมีโอจะ เราคุ้นเคยดีนะครับ กับร้านชาไข่มุกที่ลงท้ายด้วยจะต่างๆนะครับ ก็จะเป็นชานั่นเอง โอจะอย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็นชาเขียวนะครับ กรีนที นิฮอนจะ ชาญี่ปุ่นนะครับ กรีนที โคจะ ก็จะเป็นชาซิลอนนะครับ เป็น black tea โคจะ มิโซชิรุ มิโซชิรุ ชิรุ แปลว่าซุปนะครับ ซุปมิโซะนั่นเอง มิโซชิรุ ก็จะเป็นซุปเต้าเจี้ยวนะครับ ถ้าแปลเป็นไทย แน่นอนเป็นซุปนะครับ ภาษาญี่ปุ่นก็จะใช้กับคำว่าโนมิมัสนะครับ มิโซชิรุโนมิมัส ย้อนไปการกินนิดนึงนะครับ ก็คือนิคุ เซพูดใน EP 1 นะครับ ว่าอย่าให้สลับกับคำนี้นะ คุนิที่แปลว่าประเทศใช่ไหม นิคุ คนไทยจะคุ้นเคยกันดี เพราะว่าหลายร้านเอามาตั้งชื่อนะครับ ร้านเนื้อย่างนั่นเอง ยากินิคุ ใช่ไหม ยากินิคุก็คือเนื้อย่างนะครับ นิคุอย่างเดียวก็คือเนื้อ ทีนี้มีเนื้ออะไรบ้าง บุตะนิคุ เราคุ้นเคยกับคุโรบุตะนะครับ คุโรบุตะ คุโรแปลว่าสีดำนะครับ หมูดำนั่นเอง โทรินิคุ โทริก็คือไก่นะครับ แล้วก็กิวนิคุ กิวนิคุ เรารู้จักคำว่าวากิวใช่ไหม วะแปลว่าญี่ปุ่นนะครับ สไตล์ญี่ปุ่น วากิวก็คือเนื้อญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นปลาก็คือซาคานะไปเลยนะครับ จะไม่ต้องต่อเนื้อละซาคานะซาคานะโอทาเบมัสหลายคนไม่กินเนื้อหมูนะครับ ก็เป็นอะไรฮะบุตานิคุโอทาเบมาเซนนะครับทาเบมาเซนทีนี้กิวที่แปลว่าอะไรนะ วัวนะครับกิวนิวนิวนมนะครับ เพราะฉะนั้นกิวนิวก็เป็นนมวัว โตนิว หลายคนเคยซื้อใช่ไหมครับ น้ำเต้าหู้นะครับยี่ห้อโทนิวนะฮะก็จะเป็นนมถั่วเหลืองนะครับ โตก็มาจากถั่วนั่นเอง กิวนิวก็เป็นนมวัวนะครับ ดื่มนมวัวกิวนิโอโนมิมัสนะครับ ไม่ดื่มนมครับกิวนิโอโนมิมาเซนทีนี้เราจะกิน2อย่างนะครับ เราก็ใส่ตัวช่วยกับและเข้าไป ก็คือโต๊ะใช่ไหม อย่างเช่น กินปลากับเนื้อก็เป็นอะไรครับซาคานะโตนิคุโอทาเบมัสแค่นี้เองง่ายๆนะครับซาคานะโตนิคุโอทาเบมัสไม่กินไข่ ลองแต่งประโยคดูนะฮะ ไม่กินไข่ก็เป็น ถูกต้องทามาโกะทาเบมาเซนดื่มน้ำครับเจของคำว่าดื่มน้ำเก่งมากมิซึโอโนมิมัสมิซึโอโนมิมัสทีนี้เรามาลองฟังไควะต่อไปนี้นะครับ食べ物は何が好きですか？肉が好きです。魚も好きです。野菜は？野菜は好きじゃないです。私は肉と野菜が好きです。มีอะไรเพิ่มเข้ามาครับกะ好きですนะครับ好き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 愛してるชอบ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 รักนะ <laughs> คนญี่ปุ่นจะไม่ค่อยชอบบอกรักกันเท่าไหร่นะครับ จะใช้คำว่าชอบมากกว่า ชอบมากๆก็ไดสกิไดสกิดะคิมิโอกะไดสกิดะนี่นะครับไดสกิก็ชอบมากนะครับสกิเดสใช้กับตัวช่วยกะนะครับ เมื่อกี้เขาถามว่า食べ物は何が好きですか？肉が好きです。魚も好きです。食べ物ものแปลว่าอะไรนะ ของใช่ไหมครับทาเบะมาจากทาเบมัสกิน เพราะฉะนั้นทาเบโมโนก็เป็นของกิน ของกินเนี่ยชอบอะไรนะครับนานิกะนานิก็มาอีกแล้วนะครับ ใช้กับตัวช่วยกะด้วยนะครับ เมื่อกี้นานิโออันนี้นานิกะนะครับ ก็กินนิคุนะครับ ชอบนิคุซาคานาโมะสกิเดสแล้วก็ชอบปลาด้วยยาไซวะ แล้วผักล่ะนะครับยาไซไม่ชอบก็ยาไซยาไซวะสกิจาไนเดสลงท้ายด้วยจะไนอันจะไนอะไรฮะ ไม่นะครับ ไม่ไทยจินจะไนไม่ใช่คนไทยเหรอนิฮอนจินจะไนไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะครับ ลงท้ายด้วยเดสนิดนึงก็จะสุภาพนะฮะยาไซวะสกิจาไนเดส 私は肉と野菜が好きですสำหรับฉันนะครับก็ชอบเนื้อกับผักกินคู่กันนะครับ ทีนี้เปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มบ้างนะครับโนมิโมโนโนมิมัสดื่มใช่ไหมโนมิโนมิโมโนเครื่องดื่มนะครับโนมิโมโนは何が好きですか好きじゃないですかコーヒーが好きですか皆さんコーヒーが好きですかถ้าชอบก็ตอบはい好きですนะครับはい好きですให้ก็โทรถามนะครับง่ายๆ ถ้าไม่ชอบก็いえนะครับいえตอบรูปปฏิเสธ好きじゃないですแค่นั้นเองนะครับコーヒーが好きですかはい好きですいえ好きじゃないですนะครับ紅茶が好きですかตอบครับお茶が好きですかワインが好きですかビールが好きですかและศัพท์ใหม่นะครับ juice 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 นะฮะน้ำผลไม้นั่นเอง น้ำผลไม้ส่วนใหญ่ถ้าอยู่ข้างหน้านะครับ จะเป็นการทับศัพท์ภาษาอังกฤษไปเลย อย่างเช่น apple juice orange juice แบบนี้นะครับ grape juice ทั้งที่ทั้งแอปเปิลนะครับ ส้ม แล้วก็องุ่นเป็นผลไม้เมืองหนาวที่ญี่ปุ่นปลูกได้นะครับ แล้วก็ศัพท์ในภาษาญี่ปุ่นก็มีนะครับ แต่การทำเป็นน้ำผลไม้เนี่ยทับศัพท์ภาษาอังกฤษไปเลยนะครับ apple juice orange juice grape juice มีหลายอันนะครับ好きですか好きじゃないですかไม่ชอบหรือเปล่านะครับ ทีนี้ให้ลองมาดูประโยคยาวขึ้นนะครับสองคนคุยกันเหมือนเดิม野田さん食べ物は何が好きですか野菜と魚が好きです。果物も好きです。肉は好きじゃないです。私は肉が好きです。魚は好きじゃないです。อันนี้ก็บอกความชอบไม่ชอบธรรมดานะครับเซไม่แปลแล้วนะอันนี้ ต่อไปนะครับ บทสนทนาต่อไปโฮเซซังいつも朝ごはんを食べますかはい、食べます。何をよく食べますか私はパンと果物をよく食べます。卵は卵はあんまり食べません。เราสังเกตมีอะไรเพิ่มเข้ามา มันมี adverb เพิ่มเข้ามานะครับ adverb ก็ใส่หน้า verb นั่นเอง add เข้าไปหน้า verb เห็นไหม adverb นะครับ ทีนี้เป็น adverb บอกความถี่นะครับ いつもปกตินะครับ ปกติ ปกติเป็นประจำเนี่ยいつも朝ごはんを食べますかปกติกินข้าวเช้าไหมはい食べます何をよく食べますかよくก็คือบ่อยๆ แล้วกินอะไรบ่อยๆอ่ะパンと果物をよく食べますพอดีมันมี verb คำว่ากินใช่ไหมครับ ก็ต้องเอาของกิน ปังโตคุดาโมโนะโอโยกุทาเบมัสก็กินขนมปังกับผลไม้ แต่ถ้าเราจะบอกว่ากินขนมปังกับกาแฟนะครับ ก็ปิดเดสได้เลย ไม่ต้องมี verb ตัดเรื่องกินหรือดื่มไปนะครับ ปังโตโคฮีเดสนี้นะครับทามาโกะ แล้วไข่ล่ะทามาโกะはあんまり食べませんあんまり食べませんあんまりแปลว่าไม่ค่อยนะครับ ใช้กับรูปปฏิเสธ ชื่อก็บอกอยู่แล้วไม่ค่อยนะครับ ไม่ค่อยทานเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้กินนะครับあんまり食べませんเพราะฉะนั้นมี adverb เพิ่มเข้ามา 3 ตัวนะฮะ いつもเป็นประจำนะครับ ปกติปกตินะครับ いつもいつもよくบ่อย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 よくあんまりไม่ค่อยあんまりนี้จะใช้ได้กว้างมากนะครับ ทั้งจำนวนก็ได้นะครับ ไม่ค่อยมีเงิน ไม่ค่อยอร่อย ไม่ค่อยกินได้หมดนะครับ ทั้ง adjective ทั้งบอกจำนวนได้หมดเลยนะครับ โอเค ประโยคต่อไปนี้นะครับอาเบซังは野菜をよく食べますอาเบซังกินผักบ่อยๆนะครับ สุขภาพดีよく食べますชินซังは紅茶はあんまり飲みませんไม่ค่อยดื่มชาเท่าไหร่นะครับ ชาซิลอนコーヒーをよく飲みますดื่มกาแฟนะครับ วันละ1แก้วコーヒーをよく飲みますปังはあんまり食べませんไม่ค่อยกินนะฮะ ทีนี้เราเอาไปรวมกับ EP ที่แล้วในสิ่งที่เราได้เรียนมานะครับ ในเรื่องของคาโซคุเป็นหัวข้อการอ่านนะครับว่าคาโซคุโนะอาซาโกฮังเป็นข้าวเช้าของครอบครัว หลายคนอาจจะกินไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ ลองไปฟังดูนะครับแต่ละคน父はご飯と味噌汁が好きです。野菜も食べます。パンはあんまり好きじゃないです。คนแรกคือชิจินะครับ คุณพ่อกินข้าวมิโซะชิรุชอบนะครับ ผักก็กินแต่ว่าไม่ค่อยชอบปังนะครับあんまり好きじゃないคนต่อไปนะครับ母もご飯と味噌汁が好きです。パンもよく食べます。母は卵はあんまり食べません。魚をよく食べます。กินปลาบ่อยนะฮะแม่魚をよく食べますจะสังเกตว่าแม่ใช้โมะเห็นไหมครับ เพราะว่ามันเหมือนพ่อไง母もนะครับปังโมよく食べますก็กินบ่อยๆนะฮะขนมปัง แล้วก็ไม่ค่อยกินไข่นะครับทามากุวะอัมมาริทาเบมาเซนและคนสุดท้ายครับ私はいつもご飯と肉を食べます。魚も好きです。パンはあんまり食べません。果物も好きじゃないです。いつもปกติกินอะไร ข้าวกับเนื้อนะครับ กินข้าวกับเนื้อいつもซาคานะโมะสกิเดสอ๋ออันนี้จะชอบปลาเหมือนแม่ไหม ปังวะอัมมาริทาเบมาเซนไม่ค่อยกินเหมือนพ่อเลยนะฮะแม่กินขนมปังอยู่คนเดียวคุดาโมโนโมะสกิจาไนเดส ผลไม้ก็ไม่ชอบนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนที่ ทั้ง3คนกินด้วยกันใช่ไหมก็คือโกฮังนะครับพ่อกับแม่กินมิโซะชิรุเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วขนมปังเนี่ยแม่กินคนเดียวนะครับปังฮ่าว่าปังโอโยกุทาเบมัส แล้วก็แม่กับฉันเนี่ยนะครับก็ชอบปลานะครับซาคานะ ทีนี้เราลองแต่งของฉันเองนะครับวัตชิโนะอาซาโกฮัง เรากินอะไรบ้างนะครับเรากินอะไรกับอะไรปกติกินอะไรนะครับไม่ค่อยกินอะไร แล้วก็ดื่มอะไร ชอบอะไรไม่ชอบอะไร ยกตัวอย่างนะครับ私はいつもパンを食べますโอเคครับแต่งของเราเองครับ ขึ้นต้นด้วยいつも野菜と卵も食べますแล้วกินอะไรกับอะไรอีก อาจจะสมมุติก็ได้บางคนไม่กินข้าวเช้านะครับก็ IF ไปนะฮะความจริงแล้วไม่มีเวลา ใช้โต๊ะนะครับ โมะเข้ามาด้วยยาไซโตะทามาโกโมะทาเบมัส ไม่ค่อยกินครับโกฮังวะอัมมาริทาเบมาเซน ไม่ค่อยกินอะไรใช้ไม่ค่อยอัมมาริเนาะใช้กับรูปปฏิเสธนะฮะ ต่อไปกินบ่อยๆนะฮะดื่มบ้างよくコーヒーを飲みますใช้โยคุนะครับบ่อยๆโคจามะสกิเดส อันนี้ก็ชอบบอกความชอบและอันสุดท้ายไม่ชอบนะครับ ジュースはあんまり好きじゃないですไม่ชอบอะไร จะสังเกตบางอันนะครับเอาขึ้นมาเป็นหัวข้อนะครับก็ใช้วะแต่ถ้าติดอยู่กับ verb เนี่ยก็ใช้โอไปเลยนะครับ ジュースはあんまり好きじゃないですไม่ค่อยชอบน้ำผลไม้นะชอบกินแต่โคฮีนะครับ และนี่คือ เรื่องราวของการกินของเรานะครับ何が好きですか皆さん食べ物と飲み物นะครับ และเจอกันใน EP หน้าครับมาตาคอนโดお疲れ様でした。